สวัสดีค่ะ โยคะใครๆก็ฝึกได้กับครูพิตั๊กกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ จะแนะนำชุดท่าฝึกสำหรับคนที่มีอาการวิงเวียนค่ะ ที่มาของการจัดชุดท่าฝึกในชุดนี้นะคะ ก็เนื่องจากว่านักเรียนของครูท่านหนึ่งค่ะ ที่ฝึกเป็นประจำอยู่ๆวันหนึ่งก็เกิดอาการวิงเวียนโดยที่ยังหาสาเหตุที่ชัดเจนไม่ได้นะคะ หมอก็ยังบอกไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคำแนะนำจากหมอคือให้พักการฝึก แต่ในความเป็นจริงนะคะ หลายคนที่ฝึกโยคะเป็นประจำก็อยากจะฝึกอะค่ะ เพื่อไม่ให้ร่างกายนะคะ ถอยกลับไปนะคะ อยากยังคงรักษาความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของร่างกายเอาไว้ อยากจะสบายเนื้อสบายตัวเหมือนกับทุกครั้งนะคะ ที่ได้ฝึกอาสนะ เพราะนั้นถ้าชุดในการฝึกวันนี้นะคะ จะเป็นชุดท่านอนค่ะ ซึ่งมีความปลอดภัย เนื่องจากว่าในชุดท่านอนเนี่ยจะมีการก้มเงยศีรษะน้อยมากค่ะ หรือว่ามีการก้มเงยนะคะ ก็ทำในองศาเพียงเล็กน้อยตามสภาพของร่างกายที่ทำได้ หลักการฝึกยังเหมือนเดิมค่ะ ใช้กำลังแต่พอประมาณนะคะ ไม่สบายจนไม่รู้สึกอะไร หรือไม่หนักจนสั่นหรือเกร็ง หายใจสบายๆค่ะ เดี๋ยวลองมาเริ่มกันเลยนะคะ ท่านไหนที่ไม่ได้มีวิงเวียนแต่อยากฝึกแบบผ่อนคลายก็สามารถทำได้ค่ะ เราจะเริ่มต้นนะคะจากการล้มตัวลงนอนค่ะ วิธีล้มตัวลงนอนที่ปลอดภัยกับกระดูกสันหลังนะคะ เหมือนตอนลุกขึ้นนั่งค่ะ คือลงในท่าตะแคง ค่อยๆราบตัวลงไป ค้างไว้แบบนี้สักครู่ค่ะ และจึงค่อยๆพลิกตัวนอนหงาย เมื่อพลิกตัวนอนหงายสังเกตนะคะ ครูยังชันเข่าไว้ค่ะ จัดสะโพกสองข้างนะคะ ให้สมดุลและเสมอกันค่ะ หัวไหล่แนบลงไป จัดศีรษะให้พอดี นอนชันเข่าแบบนี้เพื่อให้แน่ใจว่าหลังของเราแนบพื้นจริงๆนะคะ จากนั้นจึงค่อยๆเหยียดขาออกค่ะ คลายหน้าขานะคะ เท้าห่างจากกันเป็นท่านอนพักชวาสนะหรือท่าพักศพค่ะ หายใจตามปกติผ่อนคลายกล้ามเนื้อสามารถหลับตาได้นะคะ และถ้าอยากผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ อาจจะหายใจด้วยท้อง คือหายใจเข้าแล้วหน้าท้องขยายขึ้น หายใจออกค่ะ หน้าท้องค่อยๆยุบลง ถ้าคนที่ฝึกจนชำนาญแล้วนะคะ ครูจะแนะนำว่าตอนหายใจออกให้หายใจยาวกว่าตอนหายใจเข้า แต่ถ้าคนฝึกใหม่ก็ปล่อยให้ลมหายใจเป็นไปตามธรรมชาติก็ได้ค่ะ เราพักที่ท่านอนพักนี้ประมาณ 3-5 นาทีแล้วแต่เวลานะคะ เรามาเริ่มท่าแรกกันเลยนะคะ ท่าเข่าถึงอกแนวนอนปวันมุกตาสนะนะคะ เริ่มต้นจากขาขวาค่ะ ชันเข่าขวาขึ้นมาแล้วกอดเข่าแนบตัว ส่วนขาซ้ายจะทิ้งไว้สบายๆแบบนี้ก็ได้หรือแอคทีฟค่ะ เฟลกเท้า เพื่อให้หน้าขาทำงานต้นขาทำงาน เพิ่มการใช้กำลังของร่างกายค่ะ ทุกครั้งที่หายใจออกค่อยๆดึงขาเข้ามาชิดกับลำตัว รับรู้ถึงการยืดของกล้ามเนื้อหลังค่ะ กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังหัวไหล่สบายๆค่ะ ค้างไว้นานเท่าที่ต้องการนะคะ วิธีนับง่ายๆอาจจะสัก5ลมหายใจก็ได้ เมื่อเราจะไปต่อค่ะ เหยียดขาขึ้นหาเพดานวางมือข้างตัวค่ะ ไม่เกร็งหัวไหล่นะ เหยียดขาขึ้นไปตรงๆ ใครที่ขายังตึงฝึกใหม่ เหยียดตรงมากแล้วสั่นงอเข่าได้เล็กน้อยนะคะ ใครที่เก่งแล้ว เหยียดขาให้ตรงฝ่าเท้าดันเพดานค่ะ และถ้าอยากบริหารข้อเท้านะคะ สลับด้วยการพอยเท้า เฟล็กเท้า พอยเท้า เฟล็กเท้านะคะ หรือขยับด้านซ้าย ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านขวา ค้างไว้แบบนี้ค่ะ เมื่อรู้สึกพอก็กอดเข่าแนบตัวอีกครั้งหนึ่งคลายกล้ามเนื้อหน้าขา หายใจออกเบาๆค่ะ ค่อยๆลดขาลง จากนั้นคลายกล้ามเนื้อทั้งตัวเลย และเปลี่ยนทำด้านซ้ายค่ะ กอดเข่าซ้ายแนบตัว หายใจเข้าก่อนหนึ่งครั้ง หายใจออกค่อยๆดึงหน้าขาให้ชิดลำตัวหัวไหล่สบายๆนะ ขาขวา เฟล็กเท้าหรือพอยเท้าแล้วแต่เรา เมื่อรู้สึกพอก็วางมือเพื่อเหยียดขาขึ้นค่ะ เหยียดขาให้ตรงเท่าที่เราทำได้นะ จากนั้นบริหารข้อเท้าค่ะ สลับระหว่างการเฟล็กเท้าและพอยเท้า เมื่อรู้สึกพอก็ขยับซ้ายขวานะคะ แบบนี้ค่ะ ปกติกล้ามเนื้อข้อเท้านะ บางคนไม่ค่อยได้บริหารทำให้ข้อเท้าตึงนะคะ เวลาที่รองเท้าพลิกก็จะทำให้บาดเจ็บได้ง่าย เมื่อพอก็กอดเข่าแนบตัวอีกครั้งหนึ่ง ดึงขาเข้าใกล้ตัว หายใจออกวางขาเบาๆถึงพื้นแล้วคลาย คลายกล้ามเนื้อทุกส่วนนอนนิ่งๆค่ะ การเคลื่อนอาสนะให้ช้าแบบนี้นะคะ จะทำให้ระบบไหลเวียนของร่างกายค่อยๆเคลื่อนไปค่ะ ซึ่งดีสำหรับคนที่มีอาการวิงเวียนค่ะ พอทำสองขา หนึ่งขาแล้วนะ ก็ทำสองขาด้วยค่ะ ชันเข่าขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วกอดเข่าแนบตัว เท่าที่ได้ค่ะ จากนั้นวางมือค่ะ เหยียดขาสองข้างขึ้นไปหาเพดาน ถ้าขาตึงหรือกำลังยังไม่มีหย่อนเข่าแบบนี้ได้นะคะ แต่ถ้าแข็งแรงแล้วเหยียดขาให้ตรงค่ะ หัวไหล่คลายนะ ไม่เกร็งไหล่ค่ะ ฝ่าเท้าดันเพดาน ถ้าอยากมีออปชันเพิ่มนะ ไม่เบื่อก็ขยับข้อเท้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็ซ้ายขวา เมื่อพอนะ กอดเข่าแนบตัว วางเท้าเบาๆค่ะ และคลายเหยียดขาออกไปคลายกล้ามเนื้อทั้งตัว ในท่าเมื่อกี้จะเป็นท่ายืดหลังแล้วก็ยืดกล้ามเนื้อต้นขานะคะ ถัดมาจะเป็นการทำงานกับแกนกลางร่างกายนะคะ เป็นท่าแบ็คเป็นเบาๆที่พวกเรารู้จักกันดีที่เรียกว่าการทำสะพานโค้งแบบง่ายนะคะ ชันเข่าขึ้นมาค่ะ มือจะจับข้อเท้าหรือวางแบบนี้ก็ได้ สิ่งสำคัญก็คือเวลาที่วางเท้าวางให้เต็มเท้านะ เข่าไม่ดีบหากันหรือไม่แบะนะคะ วางให้เต็มเท้าค่ะ คว่ำมือไว้กับศีรษะให้พอดี เมื่อพร้อมแล้วนะ หายใจเข้าก่อน หายใจออกค่อยๆยกลำตัวขึ้นไป เก็บคางให้ชิดไหปลาร้าไว้นะคะ หน้าไม่หันไปมานะ และค้างไว้นานเท่าที่เราสามารถทำได้ เมื่อเรายกตัวขึ้นสูงค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือความรู้สึกตึงของกล้ามเนื้อหน้าขา นะคะ หน้าขาได้ทำงานค่ะ เวลาจะลงนะ ม้วนสะโพก ม้วนก้นกบไว้เล็กน้อยวางหลังบนหลังกลาง และหลังล่างหรือสะโพกวางแล้วคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน เมื่อพร้อมค่อยขึ้นรอบถัดไปหายใจเข้าก่อนหายใจออก ค่อยๆยกขึ้นมา และค้างไว้ คราวนี้สำหรับคนที่ฝึกมาจนรู้จักท่ารู้จักจัดระเบียบร่างกายหรือกล้ามเนื้อพร้อม อาจจะเอามือไปประคองหลังไว้แบบนี้เพื่อเพิ่มการยกสะโพกให้สูงขึ้น ศีรษะนิ่งๆเลยนะคะ วางให้เต็มฝ่าเท้าเลยค่ะ แล้วอยู่นานเท่าที่เราสามารถทำได้ เวลาจะคลายนะ ปลดมือก่อน วางหลังบนหลังกลางและหลังล่าง และคลาย ทำได้หลายครั้งเท่าที่ต้องการนะคะ วันนี้ทำ2ครั้งให้ดูเพื่อเป็นตัวอย่างค่ะ แล้วนอนราบตัวลงไปแบบนี้ ทีนี้เราอาจจะทำท่าแก้ด้วยการที่กอดเข่า แนบตัวอีกครั้ง และถ้าอาการวิงเวียนมีไม่มากนะคะ สามารถยกศีรษะขึ้นไปหาเข่าได้แบบนี้ เมื่อรู้สึกว่าพอวางศีรษะเบาๆ ตอนหายใจออก แล้วจึงคลายขา เมื่อสักครู่เราทำงานเป็นการสร้างความแข็งแรงและความยืดหยุ่นให้กับกล้ามเนื้อแกนกลางที่อยู่ตรงกลางลำตัวทางหน้าท้องและกระดูกสันหลังยังมีกล้ามเนื้ออีกส่วนหนึ่งคือกล้ามเนื้อด้านข้างตรงบริเวณสีข้าง เป็นท่านอนบิดเข่าที่หลายคนรู้จักดีนะคะ ลองดูค่ะ กางแขนนะคะให้เป็นมุม 90 องศาแบบนี้แล้วชันเข่าขึ้นมาค่ะ วางศีรษะตรงๆเลยนะ เข่าพิงกันไว้ หรือถ้าอยากให้ทวิสต์มากขึ้น ก็เอาขาพันเกลียวแบบนี้นะคะ พันเกลียวอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าพันเกลียวมันจะมีเทคนิคคือเพื่อให้กระดูกสันหลังอยู่ในตำแหน่งที่เป็นนิวทรัลคือตามปกติของเขาสมมติว่าเราเอาขาขวา นะคะ เป็นตัวไขว้อยู่ด้านบน เราจะต้องทิ้งเข่าลงไปด้านซ้ายใช่ไหม เราจะต้องขยับสะโพกเบี่ยงไปทางขวาเล็กน้อย จากนั้นทิ้งลงไป พอทิ้งลงไปแบบนี้ค่ะ กระดูกสันหลังเราจะอยู่ในตำแหน่งที่เป็นนิวทรัลหรือโค้งปกติของเขาเนาะ หัวไหล่วางพื้น พอทิ้งเข่าไปทางด้านซ้าย ก็หันหน้าไปทางด้านขวา อยู่นานเท่าที่เราสามารถทำได้นะคะ เมื่อรู้สึกพอก็ค่อยๆยก เข่าขึ้นมาอย่าลืมขยับสะโพกให้มาอยู่ตรงกลางก่อน แล้วจึงปลดขาออกมา สามารถทำต่อเนื่องได้เลยนะคะ หรือบางคนอาจจะเหยียดขาพักแบบนี้ก่อนก็ได้ ถัดมาค่ะทำข้างซ้ายแล้วก็ต้องทำข้างขวาขาซ้ายพัน ขยับสะโพกมาทางด้านซ้ายแล้วทิ้งลงไป ทางด้านขวา เบาๆนะคะ ค่อยๆไป เมื่อทิ้งเข่าด้านขวาก็ต้องหันหน้าด้านซ้ายเป็นการ บิดทวิสกล้ามเนื้อแกนกลางร่างกายและทวิสกระดูกสันหลังค่ะ เป็นการสร้างทั้งความยืดหยุ่นและความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อ สังเกตหัวไหล่ไหมคะ หัวไหล่แนบพื้นและไหล่ไม่เด้งนะคะ ถ้ามันเด้งก็หาจุดวางที่มันพอดี เช่นถ้าเราตึงมากเราอาจจะลดมันลงนิดนึง เพื่อไม่ให้มันเกร็งจนเกินไป เมื่อรู้สึกพอเราก็ยก ขากลับคืนมาขยับสะโพกมาตรงกลาง แล้วจึงคลายขา นอนนิ่งๆแป๊บหนึ่งในท่านอนพักชวาสนะ ถัดไปนะคะเราจะทำงานกับกล้ามเนื้อต้นขาด้านใน แล้วก็ทำงานกับกล้ามเนื้อตรงบริเวณสีข้างนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อบริเวณคอใต้ท้องแขนวสิทธาสนะหรือศิวะบรรทมนะคะ เป็นท่านอนตะแคง เดี๋ยวจะทำด้านนี้ให้ดูจะได้มองเห็น ในท่าตะแคงสำหรับคนที่เวียนหัวนะ อาจจะนอนแบบนี้ก็ได้ค่ะ ใช้แขนนะต่างหมอนแล้วนอนทับลงไปแล้วมือประคองวางไว้ด้านหน้าค่ะ จากนั้นนะคะชันเข่าด้านที่อยู่ด้านบนขึ้นมาวาง จะอยู่แบบนี้ก็ได้สังเกตเราทรงตัวได้เพราะขาด้านล่างนะ ไม่ได้ทิ้งหย่อนนะ ไม่งั้นตัวเราจะคว่ำ เราแอคทีฟขา เอาต้นขากับฝ่าเท้าเนี่ยต้านกันไว้และเราจะทรงตัวได้ดีกล้ามเนื้อได้ทำงานนะคะ ถ้าอยู่อยากให้อยู่ในโหมดพักก็อยู่อย่างนี้ไป Variation ถัดมาคือการเปิดกล้ามเนื้อต้นขาด้านในค่ะ ดึงหัวเข่าเข้ามาหาตัว อยู่นานเท่าที่เราสามารถทำได้ อยู่ด้วยความสงบและเบาสบายรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายทีละเล็กละน้อย Variation ถัดมาสำหรับคนที่ยืดหยุ่นแล้วนะ มือจับนิ้วเท้าหรือข้อเท้าแล้วแต่นะ แล้วค่อยๆเหยียดขาขึ้นไปค่ะ พอเราเหยียดขากล้ามเนื้อต้นขาด้านในนะคะ ไปจนถึงขาพับค่ะ แล้วตรงข้อเท้าจะถูกเหยียดออก ถ้าจับที่ปลายนิ้วไม่ไหวนะ จับแค่ข้อเท้าหรือหน้าแข้งแบบนี้ก็ได้ค่ะ สังเกตเราอยู่แบบนี้เราทรงตัวได้ เพราะว่าแกนกลางร่างกายแล้วก็ขาเราทำงานให้เราทรงตัวได้ เมื่อรู้สึกพอนะคะ ค่อยๆไปยังไงกลับอย่างนั้นค่ะ งอเข่าลงมา แล้วคลายลาบตัว อันนี้เป็นออปชันสำหรับคนที่ยังเวียนหัวมากๆเสร็จแล้ว ใครที่เวียนหัวไม่มากขยับแบบนี้ เดี๋ยวครูขยับแป๊บหนึ่งจะได้เห็นเท้าชัดๆนะคะ ขยับแล้วตั้งข้อศอก มือประคองไว้นึกถึงไสยาสน์ท่านอนของพระพุทธรูปค่ะ เหยียดต้นแขนด้านในขณะเดียวกันมือที่ประคองที่ศีรษะค่ะ เป็นการเหยียดกล้ามเนื้อคอด้วยแล้วอยู่แบบนี้นะ จากนั้นเริ่มเคลื่อนไหวขา ฝ่าเท้ากับต้นขาออกแรงต้านกันค่ะ กล้ามเนื้อได้ทำงาน มือวางที่หัวเข่าจะคว่ำมือหรือหงายมือแล้วแต่ สามารถหลับตาหรือลืมตาก็ได้นะคะ ทีนี้เวลาถ้าเราหลับตาเนี่ย คนที่วิงเวียนและหลับตาอาจจะงนเงินมาก อาจจะกระตุ้นให้อาการมากขึ้น ก็ให้ทำแบบลืมตาค่ะ เวลาที่อยู่ในอาสนะแบบนี้สิ่งที่ท้าทายมากก็คือการอยู่กับร่างกายและลมหายใจไม่ส่งใจวอกแวกออกไปที่อื่นนะคะ ลองไปต่อมือจับเข่า ดึงเข้ามาหาตัวเยอะๆ เปิดกล้ามเนื้อใต้ขา ค้างไว้สักครู่ จากนั้นมือจับหน้าแข้งข้อเท้าหรือนิ้วเท้าค่ะ แล้วส่งเท้าขึ้นไปด้านบนยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านใน หายใจออกช้าๆ ค่อยๆคลาย ทำด้านขวาแล้วก็ต้องทำด้านซ้ายนะคะ เวลาเคลื่อนนะคะ ค่อยๆเคลื่อนลากแขนลงไปแบบนี้ แล้วพลิก พลิก คว่ำแล้วพลิก แต่ทีนี้เนี่ยเพื่อให้เห็นด้านหน้าเดี๋ยวครูจะลุกนะ เพราะครูไม่ได้เวียนหัวนะคะ แต่คนที่เวียนหัวเนี่ยใช้การกลิ้งไปกับพื้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ใช้ข้อศอกประคองที่ศีรษะเลยนะคะ ยืดกล้ามเนื้อจัดร่างกายให้เป็นเส้นตรงค่ะ กล้ามเนื้อทุกส่วนได้ทำงานค่ะ เริ่มจาก ตั้งฝ่าเท้าขึ้นมาชันเข่า มือวางหรือหงาย แล้วอยู่ในอาสนะนี้สักครู่หนึ่ง พร้อมแล้วไปต่อค่อยๆดึงเข่าเข้าหาตัว ขาด้านล่างแอคทีฟนะคะเฟลกเท้าก็ได้ค่ะ ไปต่อ จับหรือเกี่ยวแล้วขึ้น ยืดขาให้ตรงยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านในค่ะ แขนที่เกี่ยวอยู่ด้านบนที่เหยียดขึ้นไปก็ได้ทำงานด้วยนะคะ แต่เป็นกล้ามเนื้อคนละชุดกับแขนที่อยู่ด้านล่าง เมื่อรู้สึกว่าพอก็คลายมือค่ะ งอเข่าลงเบาๆ ระวังไม่กระตุกไม่กระชากกล้ามเนื้อนะ ค่อยๆวางลง แล้วคลาย เวลาจะออกจากอาสนะค่ะ นอนใช้แขนต่างหมอนหนุนศีรษะแล้วอยู่แบบนี้นะคะ ค่อยๆไปค่ะ ความดันจะได้ไม่เปลี่ยนเร็วจนเกินไป จากนั้นลองพลิกตัวนอนคว่ำค่ะท่าจระเข้หรือมักกราสนะ พวกเราที่ฝึกอาสนะอยู่จะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนอนแยกขากว้างๆค่ะ มือจับท่อนแขนนะคะ วางคางหรือหน้าผาก หรือ หัน ศีรษะด้านใดด้านหนึ่ง แล้วพักในท่านี้สักครู่ ท่านี้ดูเหมือนง่ายค่ะ แต่ก็มีความยาก ยากตรงที่ว่าอยู่ยังไงให้คลายหลังจริงๆ เวลาที่เราอยู่ที่ท่าจระเข้หรือมักกราสนะหน้าท้องนะคะ จะกดนวดกับพื้น ซึ่งจะทำให้อวัยวะในช่องท้องของเราค่ะ ได้รับการกดนวดไปด้วยอยู่ในท่านี้นานเท่าที่เราต้องการ อาสนะถัดไปที่คนที่มีการวิงเวียนสามารถฝึกได้ ก็คือท่างูนะคะ บูชังกาสนะค่ะ รวบขาชิดค่ะ มีสองแบบนะคะ แบบแรกเอาแบบง่ายนะ ตั้งข้อศอกอย่างนี้ค่ะ ตั้งข้อศอกให้หัวไหล่กับข้อศอกทำมุมฉากค่ะ วางมือ ขาชิดหรือขาแยกแล้วแต่ ยืดอกขึ้นแล้วอยู่อย่างนี้ให้รู้สึกว่าเราได้ออกแรงที่แขนนะ ข้อศอกกดลงไปแล้วอกยกขึ้น สังเกตคอค่ะ คอสบายๆ คอไม่ได้เกร็งนะ อยู่แบบนี้ค่ะ ส่วนที่สัมผัสพื้นคือตรงบริเวณท้องน้อยและต้นขานะคะ หรือสำหรับคนที่ฝึกจนชินแล้วก็สามารถที่จะทำท่างูจริงๆนะคะ วางแขนแนบลำตัววางคางหรือหน้าผากลงไปรวบขาชิดได้ค่ะ หายใจเข้าก่อน หายใจออกค่อยๆยกอกขึ้นมา แล้วยกคางขึ้นมาระวังไม่แหงนหน้าจนเกินไป ลู่ไหล่ลงไปนะคะ อย่ายกไหล่ขึ้นมาแขนแนบลำตัวไว้ เมื่อรู้สึกว่าพอก็คลายวาง ทำได้หลายรอบค่ะนะคะ ถัดมาค่ะ เป็นท่าทำงานกับหลังเหมือนกัน ท่าตั๊กแตนหรือซาลัมบาค่ะ ฝึกง่ายๆนะคะ ปราณีกับร่างกายค่ะ สอดมือใต้หน้าขา จะหงายหรือคว่ำอย่างนี้ก็ได้ค่ะ จากนั้นวางคางลงไป เอาทีละข้างก่อนนะ เวลาขึ้นเนี่ยพยายามอย่าให้สะโพกมันเปิด ให้ขาเหยียดตรงนะ ขึ้นตรงๆแบบนี้ แล้ววาง เปลี่ยนข้าง สังเกตเวลาที่เรายกขาขึ้น สะโพกเรายังแนบพื้นไว้นะคะ ขาของเราเหยียดตรง ไหล่ไม่ยกตามนะ เมื่อพอก็วาง ใครที่แข็งแรงอยากฝึกต่อก็สองขาขึ้น แบบนี้แข็งแรงและไม่เวียนหัวมาก ยกกยกคางขึ้นมา แบบนี้นะคะ แล้วก็วางเบาๆคลาย พักที่จระเข้สักครู่ อีกท่าหนึ่งนะคะที่มีความเป็นไปได้ในการฝึกแล้วก็ไม่ทำให้อาการวิงเวียนนั้นมีมากก็คือท่าเด็กหมอบหรือชายโพสนะคะ จากท่านอนคว่ำตรงนี้ค่ะ วางมือข้างตัวนะคะ เก็บคางเล็กน้อยค่อยๆม้วนตัวขึ้นมาค่ะ นั่งพับเข่า ให้ขานะคะ กว้างๆเลยค่ะ เพื่อให้หน้าท้องมีที่วางและพับตัวลงสบายๆ ถ้าเกิดว่าตัวแข็งตัวตึงนะคะ สะโพกโด่งอยู่อย่างนี้นะ ก็ลงเท่าที่ได้หรือหาผ้ามารอง หรือเอาอะไรมาลองตรงบริเวณหน้าผาก แล้วพับลงไป การทำท่าชายโพสที่เราแยกเข่ากว้างแบบนี้นะคะ เราแยกเข่ากว้างแบบนี้แล้วเราพับตัวลงไป มันจะทำให้หน้าท้องของเรารู้สึกสบายขึ้นและเราหายใจสะดวกขึ้นนะคะ ซึ่งสำหรับคนที่มีข้อจำกัดในเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็จะรู้สึกไม่หนักจนเกินไปนะคะ ในการทำอาสนะอยู่ที่ชายโพสแบบนี้ค่ะ นานเท่าที่เราต้องการเป็นการพักแล้วก็ได้ยืดหลังไปในตัว เวลาจะคลายจากชายโพสให้เงยหน้าเบาๆช้าๆนะ ค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นมา แล้วลุกขึ้นมานั่ง เนาะ ค่ะ ลองฝึกดูนะคะ ท่าพวกนี้จะเป็นท่าพื้นฐานง่ายๆค่ะ ที่ตามตำราโยคะพื้นฐานทั่วไปเนี่ยจะแนะนำเอาไว้ แล้วก็ถือว่าเป็นท่าครูในการฝึกนะคะ ดูผิวเผินท่าเหล่านี้เนี่ยเหมือนไม่มีอะไรนะคะ เหมือนจะไม่ได้ประโยชน์แต่จริงๆ เป็นท่าพื้นฐานที่ได้ประโยชน์อย่างมากสำคัญที่ท่าทีในการฝึกของเราเหมือนที่บอกว่าเราเนี่ยมีวัตถุประสงค์ในการฝึกอย่างไรใช้กล้ามเนื้อเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องจริงๆในการทำท่านั้นๆ ร่างกายก็จะได้ประโยชน์ แล้วท่าทีอีกอันนึงก็คือทัศนคติของเราในการฝึกอาสนะค่ะ เพื่อเราฝึกอาสนะเพื่อพัฒนากายและจิตไม่ว่าเราจะทำท่าไหนเราก็ล้วนได้ประโยชน์ การรู้จักหมั่นสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายและความรู้สึกของเราในการทำอาสนะ จะทำให้เรารู้จักตัวเอง มีความเข้าใจตัวเอง อันนี้คือการพัฒนานะคะ ตนเองในเชิงโยคะ เมื่อกายการหมั่นสังเกต ร่างกายและความคิดหรือความรู้สึกในขณะฝึกอาสนะ จะทำให้จิตของเรามีความว่องไว และมีความเป็นหนึ่งเดียวระหว่างกายและจิตซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของการฝึกโยคะค่ะ ลองฝึกตามดูนะคะ ทำได้หลายครั้งในแต่ละท่าค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับโยคะครูพิตั๊กใครๆก็ฝึกได้ค่ะ